ครับผมนายคุณากรทองวันนี้จะมาต่อวงจร กึ่งอัตโนมัติทำงานโดยใช้ลูกกลิ้ง จากจุดรวมลมครับ ไปที่ข้อต่อสามทาง ตัวที่หนึ่ง จากข้อต่อสามทาง และไป ข้อต่อสามทางอีกตัวหนึ่งครับ จากข้อต่อสามทางตัวที่หนึ่งเข้าที่ P ของวาล์วสามทับสอง ทำงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริง
ต่อวงจร วงจรการควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบทางเดียว
จากข้อต่อสามทางตัวที่สอง ไปไปที่ P ของวาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมกับด้วยลมครับ
ก็พูดอยู่ทางเดียวพอ
จากข้อต่อสามทางตัวที่สอง ไปที่ P ของวาล์วสามทับสองทำงาน ด้วยลูกกลิ้ง เมื่อกดปุ่ม จะทำให้ห้องเลื่อน P เชื่อมต่อกับ A และไปที่ Y ของวาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมกับด้วยลมครับ เมื่อห้องเลื่อน จาก A ของวาล์วห้าทับสอง ไปที่กระบอกสูบ
อะไรอะไรอะไร มานานแล้วมานานแล้วมานานแล้ว
จาก B ของวาล์วห้าทับสอง ไปที่ กระบอกสูบอีกครั้ง จาก
ต่อวงจร การควบคุมทางอ้อมและกระบอกสูบทางเดียว
จากวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลูกกลิ้ง
อันนี้กระบอก
ตัว A
นี้วาล์ว วาล์วสามพันสองทำงานด้วย
ไปที่วาล์วห้าทับสอง ที่ Z นะครับ
วาล์วสามพันสองทำงานด้วยลมกับลม ลมจากที่ใจลมมาเข้าไปคุณภาพลมมา ที่ใต้ลม
ขอบคุณครับ